สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเฌอมินทร์แบรนด์นะคะ กับนวัตกรรมใหม่ค่ะ Meal Replacement Jelly ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Body La Clé ค่ะ กับฉัน CEO เฌอมินทร์ แสงหิรัญชญาวงศ์ค่ะ ก็จากการที่เรานะคะได้เช็ค Google Trend นะคะ ซึ่งเป็น Search Engine นะคะที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะคะ แล้วก็เราก็พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจกับสุขภาพนะคะในเรื่องของ lost weight มากที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ เนื่องจากที่เราเนี่ยปรับผลิตภัณฑ์นะคะ ในรูปแบบเดิมที่เป็นผงชงเนี่ยให้กลายเป็นเจลลี่เนี่ย เนื่องจากที่ว่าเรายังมองเห็นนะคะว่าตลาดของเจลลี่เนี่ย ยังอยู่ใน Blue Ocean Market แล้วก็น่าจะเติบโตได้และไปในแนวทางที่ดีได้ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ทำ Search Engine อีกรอบหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบผงชง แบบน้ำ แบบแคปซูล แล้วก็แบบเจลลี่นะคะ จากกราฟนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่าการตลาดเจลลี่เนี่ยยังอยู่น้อยหรือแบบแทบจะยังไม่เกิดเลยนะคะ มินก็เลยสรุปเลยค่ะว่า เจลลี่อาหารเสริมเนี่ยแหละเป็น Blue Ocean Market แน่นอนนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยการที่ธุรกิจจะดำเนินได้ไปในแนวทางที่ดีได้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ Business Strategy Planning ที่เลิศๆด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มด้วย Marketing Plan ของแบรนด์เรานะคะ แล้วก็จ้างจัดทำ Testimonial นะคะ Brand Presenter คนนี้เลยค่ะ คุณตั๊กบงกชคงมาลัยนะคะ ที่เราเลือกท่านนี้เนี่ยเพราะว่าท่านมีชื่อเสียงแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ แต่ก่อนเนี่ยคุณตั๊กเขาก็จะมีปัญหาเรื่องรูปร่างสัดส่วนหลังคลอดบุตรนะคะ ที่น้ำหนักเนี่ยไปถึง 87 กิโลกรัมเลยนะคะ แต่พอได้มาทำ Test Challenge ของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เราแล้วเนี่ย แล้วก็ควบคู่ไปกับการทานอาหารที่ถูกหลัก แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ ภายในระยะเวลาเพียง 16 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ก็คือน้ำหนักจาก 87 โลเนี่ยลดลงไปเหลือ 55 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ การตลาดสิ่งนี้ค่ะ ผลลัพธ์อะค่ะ มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็สนใจที่อยากจะซื้ออยากจะใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ การตลาดที่สำคัญของเราเนี่ย เราจะเน้นเป็นสินค้าใช้ดีบอกต่อค่ะ แล้วก็จะให้เขาเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆนะคะ เนื่องที่ว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ดีจริงๆค่ะ ค่ะ มินก็ใช้ Business Analysis นะคะ ของ SWOT นะคะ แล้วก็ STP แล้วก็ AIDA นะคะ แต่เดี๋ยวมินพูดถึง SWOT ก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็เริ่มต้นที่ Strength นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ Body l a c l e เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ โดยรับ การออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยใช้สารอาหารที่เป็นธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ เพื่อใช้ทดแทนมื้ออาหารนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสารอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ โดยสกัดมาอยู่ในรูปแบบเจลลี่นะคะ แล้วก็พัฒนารสชาติด้วยเทคโนโลยีเฉพาะนะคะ เพื่อให้รสชาติเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ไม่ใช้วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่โดดเด่นนะ และเราก็ยังได้แบรนด์พรีเซนเตอร์เจ๋งๆมาด้วยนะคะ ที่เราจะทำ testimonial นะคะ แล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ชื่อดังมากมายมาทำการตลาด นะคะ ต่อไปในส่วนของ weakness นะคะ ก็ จุดอ่อนเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาในรูปแบบใหม่ ซึ่งอาจจะยังไม่เป็นที่คุ้นตาคุ้นใจในกลุ่มผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ต้นทุนเนี่ยก็สูงพอสมควร ก็มาในส่วนของ opportunity นะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ก็ยังอยู่ในยุคสำคัญเลยนะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยอยากดูแลตัวเอง เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภทลดน้ำหนัก ผู้บริโภคเนี่ยก็พิจารณาถึงคุณค่าของสินค้าเนี่ยเทียบกับราคามากขึ้นนะคะทำให้แนวโน้มธุรกิจเนี่ย มีมูลค่าในทางการตลาดสูงนะคะ แล้วก็มีอัตราการเติบโตไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ และในวิกฤตโควิด-19 เนี่ยค่ะ ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กกันมากขึ้นนะ มาถึงในส่วนของ Threats นะคะ ก็ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ย อย่างที่รู้นะคะ ก็คือคู่แข่งเยอะ ในอนาคตค่ะ ก็ต้องมีคนลอกเลียนแบบได้ ถูกไหม อะไรก็แล้วแต่ที่มันดัง ต้องมีคนลอกเลียนแบบแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ ความต้องการไม่หยุดนิ่งของผู้บริโภคนะคะ ก็เลยต้องทำให้มีการพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสำคัญเนี่ยในทางการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคด้วยนะคะ ในสภาพคล่องทางการเงินของเขาเนี่ยในยุคโควิด-19 เนี่ยนะคะ แล้วก็มันมีผลกระทบนะคะค่ะ ก็มาถึง STP Marketing นะคะ ก็เริ่มด้วยที่ Segment นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักสุขภาพแล้วก็อยากคุมน้ำหนัก ส่วน Target นะคะ แล้วก็เจาะกลุ่มนักศึกษา แล้วก็วัยทำงานทุกเพศค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วย เนื่องจากกลุ่มนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่คำนึงถึงสุขภาพ และสุดท้ายก็คือ positioning นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมช่วยควบคุมลดน้ำหนักนะคะ อย่างถูกวิธีโดยไม่ขาดสารอาหาร นะคะ ประกอบไปด้วยสารอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ ซึ่งสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึง communication plan นะคะ แผนงานการสื่อสารการตลาดเนี่ย เพื่อต้องการให้ลูกค้าเนี่ยตอบสนองต่อสินค้านะคะ หรือแบรนด์นะคะ กำหนดวัตถุประสงค์ในการสื่อสารโดยใช้ AIDA โมเดลนะคะ ก็เริ่มด้วยที่ attention นะคะ เราก็จะสร้างความสนใจเนื้อหาโฆษณาและจัดทำคลิปสร้างสรรค์นะคะ ให้เกิดความรู้และก็ประโยชน์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ โดยการที่เราเนี่ยสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียในการสื่อสาร ก็อย่างที่2นะคะก็จะเป็น interest นะคะ ก็คือเราสร้างความสนใจในผลิตภัณฑ์โดยที่เรามีแบรนด์พรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทั้งหลายคอยส่งกระจายบอกต่อผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ ออกไปสู่โลกนะคะ แล้วก็ในการทำ packaging ของเราเนี่ย เราทำให้ดู Luxury เรียบแต่โก้ ต่อมาค่ะก็จะเป็นดีไซน์นะคะ เราก็สร้างความต้องการในผลิตภัณฑ์ โดยการจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ทุกไตรมาสหรือตามเทศกาลต่างๆ นั่นเองนะคะท้ายสุดนะคะก็คือ action นะคะ เราก็สร้างพฤติกรรมการซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยด้วยความหลากหลายนะคะ ของบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ และราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ เราก็ได้จัดทำแผนโครงสร้าง Business Model Canvas เฌอมินทร์แบรนด์กับผลิตภัณฑ์ Body r a c l e นะคะ ก็เริ่มด้วยที่ Customer Segment นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพที่ต้องการลดน้ำหนัก และก็สนใจในความงามหรือรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ข้อที่ 2 ก็จะเป็น Value Proposition นะคะ ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลโลกนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทานแล้วเกิดผลลัพธ์จริง คุ้มค่ากับราคา และให้บริการที่ดีที่สุด สินค้าของเราเนี่ยสามารถซื้อเป็นของขวัญ เป็นของฝากได้ทุกโอกาสเลย ข้อที่ 3 นะคะก็จะเป็น Channel นะคะ ก็สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางเลยค่ะ แพลตฟอร์มเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเรามุ่งเน้นทางด้านออนไลน์นะคะ เพื่อให้เข้ากับยุค New Normal นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะจัดงานแสดงสินค้าเพิ่มเติมนะคะ หรือหาตัวแทนเป็นหลักเช่นห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านค้าหรือร้านขายยา หรือจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายก็ได้ มาถึง customer relationship นะคะ ก็ การบริการที่ดีและเด่นเรื่องคุณภาพของผลลัพธ์ที่ได้จากการบริโภคสินค้าค่ะ เพราะว่า Product ของเราเนี่ยล้ำสมัยนะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมเชิงบวกนะคะ พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยนะคะ ในกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัย Revenue Stream ค่ะ ก็คือรายได้นะคะ จากการจำหน่ายสินค้าเน้นการบอกต่อถึงผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะเราเนี่ยใส่ใจแล้วก็มั่นใจใน Product ของเรามากที่สุดเลยค่ะ Key Resource นะคะ ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะ แล้วก็พนักงานภายในองค์กรของเราทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของ บริการนะคะ หรือจะเป็นการค้นคว้าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมา develop กับ Product และข้อสุดท้ายนะคะ Key Activity นะคะ เราก็จัดทำ Testimonial ค่ะ โดยเราใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ น่าเชื่อถือมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา มา test Product ของเรา พอเกิดผลิตภัณฑ์เนี่ย เราก็บอกต่อแก่ผู้บริโภคนะคะ และทางเราก็จะเน้นแสวงหาพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ มาเพื่อ develop product ต่อไปในอนาคต ค่ะ Key Partner นะคะ ก็จะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมชั้นนำโดย Labsen Biotech นะคะ แล้วก็พร้อมผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการ brand presenter เอ่ยซัพพลายเออร์เอ่ยบล็อกเกอร์เอ่ยแล้วก็ตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 9 Cost Structure นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ต้นทุนการผลิตนะคะ ต้นทุนการขนส่งนะคะ ต้นทุนทางการตลาดนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ต้นทุนในการจัดทำสื่อ แล้วก็ 2 ต้นทุนในการกระจายสื่อค่ะ แน่นอนค่ะว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมตลาดที่ใครๆก็ทำแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทำง่าย เหมือนแบบแค่มีเงินก็สามารถเดินเข้าโรงงานแล้วก็ผลิตได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ แล้วก็ตลาดอาหารเสริมเนี่ยก็คู่แข่งเยอะมาก หันไปทางไหนซ้ายขวาก็มีแต่อาหารเสริม ดังนั้นเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของเรานะคะ และหนทางที่เราจะเดินต่อไปได้อย่างสวยงาม นะคะ ทางแบรนด์เราเนี่ยก็จึงเลือกสรรสร้างนวัตกรรมใหม่ที่มีความแตกต่างให้อยู่เหนือคู่แข่งไปเลย แบบไม่ซ้ำใคร นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนี้ที่มินจะพูดถึงก็คือกุญแจสำคัญ4ดอกที่จะเข้าไปสู่ประตู Blue Ocean นะคะ ดอกที่1นะคะขจัด เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอาหารเสริมที่ทดแทนมื้ออาหารเป็นลักษณะผงชง เราก็ได้พัฒนาเปลี่ยนมาเป็นเจลลี่นะคะ ซึ่งง่ายมากเพียงแค่ฉีกซองหยิบทานได้เลย ฉะนั้นตอนนี้เราขจัดความยุ่งยากและความเสียเวลาในการที่จะชงคู่กับน้ำออกไปแล้วค่ะ ทางนี้เพื่อการเป็นการประหยัดเวลา และเราก็ไร้ข้อจำกัดในการทานค่ะ กุญแจดอกที่2นะคะ ก็คือการลดค่ะ คนส่วนใหญ่ค่ะ เข้าใจผิดว่าการที่เราอยากลดน้ำหนักอันรวดเร็วเนี่ยต้องกินยาลดน้ำหนักเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วแอดผิดนะคะ เปล่าเลย อันตรายมากนะคะ นั่นเป็นทางออกสุดท้ายนะคะ มันยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการดูแลสุขภาพนะคะ ทางนี้ค่ะ เราก็เลยจัดทำอาหารเสริมที่มีสารอาหารธรรมชาติครบ 5 หมู่ แล้วก็อยู่ในสัดส่วนปริมาณตามความต้องการของร่างกายมนุษย์อย่างปกติต่อวันนะคะ บริโภคทานทดแทนมื้ออาหารในชีวิตประจำวันได้เลย โดยไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนักค่ะ กุญแจดอกที่ 3 ยกค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ยาลดน้ำหนัก หรือเหมือนอาหารเสริมลดน้ำหนักในแบรนด์ทั่วๆไปนะคะ ทางเราเนี่ยได้คิดค้นยกระดับจากอาหารเสริมที่ปกติแล้วคนส่วนใหญ่อาหารเสริมต้องกินคู่กับอาหารถูกไหมแต่ของเราไม่ค่ะ ของอาหารเสริมของเราสามารถทดแทนอาหารหลักได้เลยนะคะ แล้วก็มีสารอาหารที่ครบ5หมู่ด้วยนะคะ มินเชื่อว่าในตลาดในอุตสาหกรรมเสริมเนี่ยแทบจะยังไม่เกิดขึ้นเลยกับ Product นวัตกรรมแบบนี้ และกุญแจดอกสุดท้ายนะคะ คือสร้างค่ะ เราสร้างนวัตกรรมใหม่ของอาหารเสริมในแนวทางที่ควบคุมน้ำหนักค่ะ ฉีกรูปแบบเก่าๆออกไปเลยนะคะ ให้กลายเป็นอาหารเสริมที่ทดแทนอาหารหลักได้เลย แล้วก็รับประทานได้ง่าย เพราะทำในรูปแบบเจลลี่นะคะ ไม่ซ้ำกับแบรนด์ไหนแน่นอน เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราทำธุรกิจเนี่ยมักจะเจอปัญหาแล้วก็วิกฤตต่างๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืองัด planning ที่ strong ที่สุดออกมานะคะ แล้วก็ รับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น และในการสื่อสารค่ะ เราใช้กลยุทธ์ 4R ข้อที่ 1 ค่ะ Repair นะคะ เราใช้ AI นะคะในการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำคอนเทนต์ในการโฆษณาที่ห้ามใช้ แล้วก็ใช้ตรวจจับข้อความข่าวสารจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดีที่โจมตีคอยโจมตีเราในข่าว Fake News หรือโจมตีผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราจะดำเนินคดีตามกฎหมายทุกประการเลยนะคะ ข้อที่ 2 Rethink นะคะ เราก็จะนำคอมเมนต์ข้อเสนอแนะของลูกค้าเนี่ยมาใช้เพื่อพิจารณาปรับปรุงในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์นะคะ หรือแม้กระทั่งภายในองค์กรเองอะค่ะ ข้อเสนอแนะเราก็เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโดยการจัดโครงสร้างองค์กรในรูปแบบการดำเนินธุรกิจใหม่ ให้สอดคล้องกับทิศทางในอนาคต ในอนาคตก็อาจจะทำเป็น snack ต่างๆ คุกกี้อาจจะเป็น wafer stick อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ reconfigure นะคะ เราก็ จะดำเนินธุรกิจให้ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลค่ะ รวมถึงการนำเทรนด์ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตต่างๆ มาใช้อย่างต่อเนื่องในอนาคตนะคะ แล้วก็ plan ไว้ด้วยนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะใช้ ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ จะเป็นการเปิดหาตัวแทนจำหน่ายสินค้า นะคะ เพราะว่ามินว่าเชื่อว่ามันเหมาะกับสถานการณ์นี้ เพราะว่าในยุคโควิด -19 คนตกงานกันเยอะ โดนลดรายได้ งานหลักเงินเดือนไม่พอ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสร้างอาชีพเสริมได้ และข้อสุดท้ายนะคะ report นะคะ ทางแบรนด์เราเนี่ยก็จะยินดีเปิดเผยข้อมูล ยอดขาย ยอดส่งของ ยอด tracking อย่างโปร่งใสเลย เพื่อให้สาธารณชนหรือลูกค้าเนี่ยเข้าถึงแล้วก็ตรวจสอบได้นะคะ รวมไปถึงโรงงานหรือแหล่งผลิต สินค้าของทางเราด้วยนะคะ หรือหากผู้บริโภคใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะ เราก็ยินดีคืนเงินให้นะคะ แต่ต้องตามเงื่อนไขที่ต่างตกลงกันได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ และเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพกับลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องตลอดจนปัจจุบันนะคะ เราก็มีความตั้งใจในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์นะคะ ออกสู่ตลาดนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกท่าน และก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะของทางแบรนด์sheirmintr นะคะ ที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจกับทางเฌอมินทร์แบรนด์มาตลอดในผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ ก็หวังว่านะคะเราจะมีโอกาสรับใช้ลูกค้าทุกๆท่านตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ